ครับกลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับประจำวันที่ 29 สิงหาคมนะครับก็มีผมกมลเดช ชูจิตนะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับดำเนินรายการ ก็ set Index เมื่อวานนี้นะครับ1ปิดที่ 1562.97 จุดนะครับบวกไป 2.77 จุดนะครับหรือว่าบวกไป 0.18% นะครับปริมาณการซื้อขายนะครับ 49,908 ล้านบาท ครับก็ ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่กลับมาปิดบวกได้นะครับก็ ปิดอยู่ที่บริเวณแนวของ neckline นะครับก็ เป็นการ แกว่งตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านที่ได้วางกันเอาไว้นะเมื่อวานนี้ที่บริเวณ 1,569 ก็ต้องบอกว่าการปรับตัวขึ้นไป test ที่บริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันซึ่งเป็นแนว ต้านที่ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับก็มีออกอาการเหมือนกันนะครับกลับตัวขึ้นไปก็ ถอยลงมาเลยนะครับก็ยังไม่ผ่านที่บริเวณดังกล่าวนะทำให้มีการปรับฐานในระหว่างวันนะครับตัวแท่งเทียนเองก็มีลักษณะเป็น spinning top ก็เป็นการวัดแรงซื้อแรงขายกันอยู่นะจุดสำคัญอยู่ที่ปริมาณการซื้อขายนะปริมาณการซื้อขายก็ถือว่าแผ่วลงเหมือนกันนะครับก็การที่จะเบรกแนวต้านตรงนี้ไม่ได้จำเป็นต้องมีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นกว่านี้นะครับแล้วก็ หุ้นขนาดใหญ่นะครับตัวปริมาณการซื้อขายจะต้องมีการเร่งตัวขึ้นนั่นเองนะครับตัวของ แนวต้านวันนี้ยังคงเดิมไว้นะครับที่บริเวณ 1,569 นะครับที่เป็นบริเวณแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้วก็กรณีผ่านไปได้ก็จะเป็น 1576 นะครับแนวรับนะครับยังยกสูงขึ้นมาที่ 1557 1550 ก็ ถือว่าเป็นการคงแนวต้านเอาไว้แต่เป็นการขยับแนวรับขึ้นมานะครับแต่ การ แนวโน้มใน ลักษณะเป็นการ เล่น Day Trade ในวันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีความต่อเนื่องนะครับก็ยังมองว่ามีโอกาสที่ขยับขึ้นไป test ที่บริเวณแนวต้านอยู่แต่อาจจะเกิดความผันผวนในลักษณะคล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากปริมาณการซื้อขายนั้นไม่ต่อเนื่องนะครับก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือนั้นจะเห็นว่าตัว SET Index เองภาพในระยะกลางนั้น ยังเป็นลักษณะ up trend อยู่นะครับแล้วก็แต่ในระยะวันนั้นมีการเล่นห่างเส้นค่าเฉลี่ยไปค่อนข้างไกลแล้วก็ขึ้นไป test แนวต้านแล้วไม่ผ่าน ตัวฝั่ง Set 50 เองก็ต้องบอกว่าภาพเช่นเดียวกันกับ Set Index นะเป็นการเล่นแต่ไม่ผ่านแนวต้านที่วางไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นยังวางแนวต้าน 966 970 ที่เดิมนะครับ ตัวแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่เบรกขึ้นมา 954 951 นะครับก็ Set 50 เอง เล่นเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้ว แต่ว่า Set Index ยังนะครับ ไปดู Indicator กันบ้างครับ ตัวของ Set Index นะครับ ยืนเหนือ EMA 10 วัน 50 วัน แต่ต่ำกว่า EMA 200 วันครับแล้วก็ต่ำกว่าระดับ VWAP นะครับซึ่งเป็นต้นทุนเฉลี่ยค่าเล่นเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ปิดที่ 1562 นะครับต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นนะครับใน รายวันนั้น 1564.51 นะครับก็ตรงนี้ก็ทำให้ตัว sentiment ในระยะสั้นเนี่ย สะท้อนว่ามันมีแรงขายทำกำไรเกิดขึ้นนะในระหว่างวันนะครับตัว indicator อย่าง RSI นะครับ Stochastic หรือ MACD นั้นยังเป็นบวกอยู่นะครับยังเป็น bullish อยู่เพียงแต่ว่า Stochastic ของ Set Index นั้นต้องบอกว่าเริ่มเข้าสู่ โซนที่เป็น overbought แล้วนะครับเข้ามาที่ 82.01% นะครับตัว volume นะครับมีการขยับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันอยู่ประมาณ 6%นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้อันหนึ่งว่าปริมาณการซื้อขายนั้น ต้องรีบกลับมานะครับเพื่อที่จะ ถ้าจะอยากจะเล่นผ่านแนวต้านเอาไปนะครับก็ต้อง มีปริมาณการซื้อขายที่ต่อเนื่องกว่านี้นะครับตัว Set 50 เองก็ ยืนเหนือ EMA 10 วัน 50 วัน 200 วันเหมือนเดิมนะครับ ส่วน VWAP นั้นก็คงยังเล่น ต่ำกว่าระดับ VWAP นั่นเองนะครับตัว RSI Stochastic MACD ก็ เป็น bullish นะครับตัวปริมาณการซื้อขายนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 วันอยู่ถึง 31% นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้เหมือนกันว่าหุ้นขนาดใหญ่ใน Set 50 นั้น มันมีปริมาณการซื้อขายที่แผ่วลงนั่นเองครับโดยรวมนะ overall rating ยังเป็น bullish อยู่นะสำหรับทั้ง Set Index แล้วก็ Set 50 นั่นเองก็เลยเป็นคาดการณ์แนวโน้มวันนี้ ยังมองว่าถึงแม้ว่าตัวแท่งเทียนจะเป็น spinning top นะครับแต่ว่ายังปิดเหนือ EMA 10 วัน 50 วันก็ยังเลือก ที่จะขยับขึ้นไปก่อนนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะมีความผันผวนที่บริเวณแนวต้านนะครับอย่างที่ เรียนไปว่าปริมาณการซื้อขายนั้นยังไม่มีการเร่งตัวกลับมานะครับตัวของ แนวต้านวันนี้ก็เลยเลือกที่ 1569 1576 ที่เดิมนะครับแนวรับยกสูงขึ้นมา 1557 1550ครับแนวส่วน Set 50 นะครับแนวต้าน 966 970 แล้วก็แนวรับ 954 951 นั่นเองนะครับตัวของ คำแนะนำนะครับนักเก็งกำไรนะครับก็ แน่นอนว่า จังหวะในการย่อตัวยังเป็นจังหวะในการรับอยู่นะครับแล้วก็กรณีขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านก็ขายทำไรนะครับ ตัวของ Short Term Trend วันนี้เลยเลือกเป็น Sideway Up แต่ว่า Volatile นะครับที่บริเวณแนวต้านนั่นเองนะครับ หุ้นนะครับที่คาดว่าจะมีส่วนต่างหรือว่ามีสภาพคล่องนะครับมีการเก็งกำไรอยู่นั่นก็คือปตท. BCP Top นะ SPRC นะ BBL KBank SCB AOT L1 นะครับ CPO CRC CPF แล้วก็ TU นั่นเอง นี่ก็เป็น หุ้นที่คาดว่าน่าจะมีสภาพคล่องเข้ามาหมุนเวียนแล้วก็ประคอง SET Index อยู่นั่นเอง ตัวของ sector ที่เราโฟกัสวันนี้ก็จะเป็น Tourism นั่นเองนะครับตัวกลุ่มท่องเที่ยวเองก็ต้องบอกว่าสัญญาณดีขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ทิศทางยังเป็นการเกิด reversal หรือเป็นการกลับตัวขึ้นอยู่นั่นเองนะรายละเอียดสามารถติดตามใน paper ได้นะครับ แนวต้านวันนี้ 1569 1576นะแนวรับ 1557 1550นะครับตัว Stock in Trend วันนี้ก็ KBank ครับ BCP CPF แล้วก็ EPG นั่นเองก็เป็นการเลือก ค่อนข้าง selective นิดหนึ่งนะครับตัวของ Trading Buy นะครับเป็น CHG KSL บ้านปูแล้วก็ ITD นั่นเองครับนี้เราไปดู Trading Buy นะครับตัวบ้านปูเองก็เป้าหมายระยะสั้นนะครับ 9.35 9.55 นะครับต่ำกว่า 8.65 ก็ต้องเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับ KSL นะครับ มีโอกาสขยับขึ้นไปโซน 3.3 ถึง 3.34 นะครับเป็นแนวต้านนะครับต่ำกว่า3บาท10 ตังค์ก็เป็นจุด stop loss ครับ CHG นะครับมีโอกาสที่จะเร่งขึ้นไปที่ 3.2 3.28 นะครับต่ำกว่า 2.96 เป็นจุด stop loss ITD ก็เริ่มมีขยับขึ้นมาเหมือนกันแนวต้าน 1.59 นะครับ 1.63 นะต่ำกว่า 1.5 ก็เป็นจุดพิจารณา stop loss นั่นเองไปดูที่ หุ้นนะ Stock in Trend นะครับตัวแรกตัว KBank นั่นเองนะ KBank เองก็ปิดที่ 133 บาทก็ถือว่าปิดค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นการเล่นเส้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วัน 50 วัน แล้วจริงๆแล้วตัว EMA 10 วันกับ 50 วันเริ่มมี crossover เกิดขึ้นในลักษณะที่เป็น golden cross นั่นเองก็มีสัญญาณ bullish เข้ามานะ volume ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ว่าตัวราคานั้นเริ่มที่จะเล่นดีขึ้นมามีโอกาสที่จะเล่น ไป test บริเวณ EMA 200 วันแล้วก็กรอบบนของ Uptrend Channel นะครับตัวของเป้าหมายแนวต้าน 136.5 138 นะครับตัวแนวรับ 130.5 129 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็น KBank แล้วก็เป็นการเล่น Sideway Up ขึ้นมาในกรอบ Short Term Uptrend นั่นเองหลุดต่ำกว่า 129 บาทเป็นจุดต้องพิจารณา Stop Loss ครับตัว BCP เองก็ เป็นการเล่นนะครับใน Uptrend อีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นการเบรกตัว flag ขึ้นมานะครับก็เกิดลักษณะคล้ายๆกับ continue pattern นะมีโอกาสที่จะเล่นขึ้นแท่งเทียนค่อนข้างปิดค่อนข้างดีปิดเต็มแท่งนะครับตัวของ ราคาปิดเมื่อวานนี้ 39 บาทเป็นการยืนเหนือ EMA 10 วันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป้าหมายก็คือแนวต้านด้านบนที่เป็นยอดสูงนั่นเอง 40 บาทแล้วก็กรอบบนที่ 41 บาท ตัวแนวรับ 38 37 นั่นเองนะครับต่ำกว่า 37 ก็ต้องพิจารณา stop loss ครับ ตัวถัดมานะครับตัว CPF เองก็ถือว่า มี recommend กันไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เล่นเริ่มที่จะเล่น pick up ขึ้นมาแล้วนะครับก็เริ่มทำ new high ในรอบสัปดาห์นะครับเมื่อวานนี้แท่งเทียนค่อนข้างเป็นlong white นะครับแล้วก็ปิดที่ 21 บาทนะครับเป้าหมายมีโอกาสขึ้นไป test ที่บริเวณ EMA 200 วันแล้วก็เป้าหมายอยู่ที่ 21.7 แล้วก็ยอดสูงด้านบนนะ 22.3 นั่นเอง แนวรับ 20.6 20.3 นะครับต่ำกว่า 20.3 ก็ต้องพิจารณา stop loss นะครับตัวของ EPG เองเมื่อวาน ต้องบอกว่า volume เริ่มขยับเข้ามา 2 วันแล้วนะครับก็เป็นการเล่นนะครับมีการ break down trend line นะครับในรอบ หลายเดือนเลยก็ได้ว่าก็ว่าได้นะครับตัวปิดที่ 6.8 นะครับโอกาสที่จะเล่นกับ Technical Rebound นั้นมีค่อนข้างสูงมีโอกาสขึ้นไป test 7.1 นะครับแล้วก็ 7.3 นั่นเองแนวรับ 6.5 6.3 นะครับต่ำกว่า 6.3 ก็ต้องพิจารณา stop loss นั่นเอง นี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ Technical Focus วันนี้นะครับเชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยครับสวัสดีครับ